Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and I have new suggestion from Thailand. Today we are gonna watch an interesting video about Cambodian soldiers. They are pushing these large rocks to Thai territory. It is looking very primitive. <laughs> These, these soldiers, this country is very primitive. Cambodian soldiers provoked the situation by pushing large rocks onto Thai territory. <laughs> Why? I don't know why. So uh, we are gonna watch this video from Amarin T V. Thank you, Amarin, for sharing this video with us, and let's start.
เอาจริงๆได้กลิ่นหรือยัง
เอากลิ่นอะไรอ่ะ
อือฮึ
ไม่ใช่กลิ่นตัวพี่ต้นนะพี่ต้นอาบแล้ว
เออ
<laughs>
กลิ่นแปลก
อืม
ชายแดนใช่ไหม
ๆแปลงๆแล้วแรงๆเนี่ยมาจากชายแดนอยู่ดีๆนะมีคำสั่งด่วนอพยพกันปั่นป่วนหมดเลยแต่ฝั่งเขมรนะ
เออ เออ
ฝั่งเขมรอยู่ดีๆไม่รู้มีปัญหาอะไรอพยพกันยาวขนาดไหนสุดปลายมือท่าน
ไปทำไมอ่ะ
โอ้โฮ
ไม่มีใครตอบ
ไปอีกแล้วเห
ไป
เออ
รอ
อีกแล้ว
เฮ้ย
แล้วมีคนมองขาดบรรยากาศเหมือนก่อนรอบสอง
โอ้ เหมือนเลยอ่ะ
เหมือนจริงๆ
เห็นไหมพอพูดปุ๊บนิดเดียวเข้าใจตรงกันบรรยากาศแบบนั้น
อืม
กำลังมาแต่เชิญที่หน้าจอทีวีก่อนเหตุการณ์นี้ครับบรรยากาศแบบนี้ป่วนเรียบร้อยแล้วอพยพเรียบร้อยแล้วแล้วจากนั้นจะเข้าสู่บรรยากาศการยั่วยุกวงประสาทแบบนี้เกิดเหตุการณ์รอบล่าสุดนี้มันดุดันขนาดไหนผลักหินก้อนใหญ่
อืม โอ้โ
โอ้โ
ข้าง
ฮ
ฮ
ล่างคือทหารไทย
โอ้
คือเราจะเจอว่าตะโกนด่าตะโกนด่าจะเข้าใจรอบนี้ไม่ใช่ฮะผลักหินก้อนใหญ่ดิ่งลงไปทหารไทยอยู่ข้างล่างครับ
Why? I don't know why. This is really very primitive. Okay. So what? Huh. Okay.
หิน
โอ้โฮ
เฮ้ย
อยู่กันเป็นร้อยปีไอหินก้อนเนี้ยมันบอกมันก็อยู่ของมันดีๆ
เออ
ไม่รู้อีท่าไหนเกิดอะไรขึ้นตอบไม่ได้เราฝั่งไทยตอบไม่ได้แต่เขมรตอบกันเองเรียบร้อยแล้วเหตุการณ์ดังกล่าวนี้พอดันแล้วสะใจผลักแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจ
ครับ อืม
อืม
กลิ้งตุ้ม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 ทะลุป่าไผ่รุดลงไปจากข้างบนกลิ้งลงข้างล่างนี่คือแรงโน้มถ่วงโลกไม่ต้องตกใจแต่ที่ตกใจผลักทำไมไม่ใช่ผลักเล่นๆแต่ผลักให้เป็นปัญหาเพราะว่าทหารไทยอยู่ข้างล่าง
เออ ครับ คือกะเอาตายเหรอ?
ตอบแบบนั้นได้
อืม
เออ
เราก็จะเข้าใจแบบนั้น
ก็ดูหินก้อนเบ้อเร่อเลย
ไม่เข้าใจจริงนี่คือการยั่วยุใช่ไหมคำตอบอยู่ในใจท่านถูก
อืม
ตอบถูกต้องเลยเหตุการณ์แบบนี้เจอเป็นประจำแต่ด่าจะเข้าใจปะทะคารมก็เข้าใจได้แต่ผลักหินกะเอาตายเฮ้ย
Yeah.
อืม
นี่ยั่วยุเบอร์ใหม่ฮะ
ครับ
อืม
เป็นการยั่วยุรอบใหม่และเบอร์ใหญ่กว่าเดิมอย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีเขมรโชว์โมโชว์ข่มโชว์จะถล่มไทยด้วยกองพัน
Provocation.
อาร์ พี จี บรรยากาศตรงนี้
ប្រិយមិត្តទាំងអស់ខ្ញុំកម្លាំងរយទប់ទល់នឹងរយពាន់ទប់ទល់នឹងពាន់
Monks are the monks.
កម្លាំង យើងអត់តិចទេខាង ខ្ញុំកម្លាំងពេញបងនេះមើលទៅយងជែកគ្រាន់តែមួយនឹងវាស៊ីបានច្រើននេះអះណយរបស់សៀម
Okay.
ទុកឲ្យ ចូលស៊ី
กองพันอาร์ พี จี และกองพันนี้มีเป็นพันนายและแต่ละนายทุกนายประทับปืนด้วย
อืม
อาร์ พี จี เพราะฉะนั้นไอ้หนุ่มคนนี้กับเพื่อนข้างหลังที่ยืนเป็นหุ่นไล่กาไอ้หนุ่มคนนี้บอกว่าทหารไทยอ่ะไม่ต้องเจอยุทโธปกรณ์เล็กยุทโธปกรณ์ใหญ่เจอแค่กองพัน อาร์ พี จี แค่นี้ก็กำราบทหารไทยได้แล้ว
ค่ะ
นี่คือบรรยากาศล่าสุดที่ทางฝั่งนู้นพยายามจะยั่วยุบ้านเราประเทศไทยครับ
ครับ
สิ่งที่มันเป็นแบบนี้มันทำให้เราสบายใจได้ที่ไหนอ่ะ
ไม่ได้เลย
มันรู้สึกอยู่ตลอดเลยอ่ะคุณผู้ชมว่าเฮ้ยมันเหมือนจริงนะคือถ้าเราไม่เคยเจอรอบหนึ่งรอบสองมาก่อนน่ะรอบสามเราคงจะไม่รู้สึกขนาดนี้
ไม่เอ๊ะนะ
อืม
เออมันจะไม่เอะใจว่าเอ้ยเอ้ยทำไมอ่ะแต่พอเป็นแบบนี้ปั๊บมันก็อดสงสัยไม่ได้จริงๆนะคะนอกจากนี้ความพร้อมในการเคลื่อนกำลังพลรอบนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะมาเยอะกว่าเดิมด้วยค่ะ
ឡៃស្រុកពុនពេប្រមាណក្រុមទាហានខំដើរដេកតាមដងព្រៃភ្នំអាវុធតូចធំក្រុមទប់ទល់ដល់នឹងសត្រូវដៃការកាំភ្លើងនាំគ្នារត់ចូលសំដៅតបខ្មាំងអីលើត្រូវតែយើងដណ្ដើមយកជ័យ
เดินร้องเพลงเดินทรงเดินท่านี้แหละคุณผู้ชม
Okay.
อืม
นี่คือภาพลักษณ์ของทหาร บี เอชคิว
B H Q.
โอ้โฮ
Okay.
ทำไมเขาต้องเอาผ้าคลุมปืนเขาด้วยอ่ะ
อันนั้นคืออาวุธเหรอ?
กลัวเปียก
ใช่
โอ
นึก้ว่าอะไรรู้ป่ะนึกว่าหอบกีตาร์
ย
จะไปเล่นดนตรี
เออ
เออกลัวเปียก
Guitar.
แสดงว่าของครบจริงนะ
<laughs> Guitar.
ครับ
ของเขาครบจริง
เออ
แล้วครั้งนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเขาไปทำการบ้านมาจากรอบที่แล้วอ่ะคือพอเปิดเผยหมดปั๊บไทยรู้เลยว่ามีอะไรบ้างแล้วพวกเราก็รายงานเก่งกันซะด้วยรู้หมดเลยว่าเขามีอะไรรอบนี้เลยไม่แน่ใจว่าไอ้ที่คลุมไว้เนี่ยกลัวเปียกจริงๆหรือตั้งใจเอาไว้เซอร์ไพรส์หน้างานกันแน่อาจจะอยากปกปิดอะไรเอาไว้หรือเปล่านะคะทั้งอาวุธปืนกลปืนอาก้าครบมือเลยแล้วก็เดินร้องเพลงปลุกใจว่าเป็นทหารต้องกินนอนตามป่าเขาอะไรของเขาไปเรื่อยอ่ะคุณผู้ชมที่ผ่านมาหน่วยของ
อืม อืม
บี เอช คิว เนี่ยเขาเน้นความดูดีนะเน้นการแบบจัดสร้างอ่ะดูเหมือนการแสดงชวนเชื่อมากกว่าจะไปฝึกจริงๆหลายคนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเวลารบกันจริงๆแล้วอ่ะ บี เอช คิว เขาเก่งจริงปะ
Okay.
ได้แต่ถามแล้ว ก็ส
So they are still uh, preparation, so they are still making preparations for the next fight, next war. There, there is no peace for them. They, they don't understand peace, so they always want more. They always prepare for more fights. Okay, but I'm sure that Thailand is making their own preparations. Thailand is ready as always.
งสัย ยังหาคำตอบไม่ได้อยู่ดีอะค่ะคุณผู้ชม
อืม
อ้าว บี เอช คิว ก็เคลื่อนกำลังพลกันไปนะคะเน้นความดุดันจู่โจมรวดเร็วกองทัพก็เลยหมายมั่นปั้นมือว่าหน่วยนี้แหละที่จะเป็นหมัดเด็ดในการสู้รบกับทหารไทยเออแต่ว่าทรงเขาถ้าเป็น
อืม
บี เอช คิว อ่ะคือคัดมาแล้วนะ
อืม
ว่าจะต้องพอดีพอดีกันประมาณ
Okay.
เออเขามาทรง
เดียวกัน จะไม่มีความแตกต่างจากอายุมากนัก
เป๊ะฮะ ใช่ใช่
เออ
ชุดเครื่องแต่งกายทุกอย่างก็ต้องเป๊ะจะมารองเท้าต่งรองเท้าแตะไม่ได้
ไม่มีอ๋อ
อืม ส่วนเวลาการฝึกเนาะมันก็จะหลักสูตรมันจะเข้มข้นกว่า
ค่ะ
พวกทหารทั่วๆไปนี่แหละนะครับคุณผู้ชมอ่ะเราก็เห็นการฝึกของทหารทุกหน่วยเลยของเขมรที่ตอนนี้เนี่ยเสริมกำลังเร่งฝึกกันอย่างแข็งขันเลยอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะบำรุงไขข้อนะฮะ
Yeah.
ครับ
สแกน คิว อาร์ Code ด้านข้างพี่บอลได้เลยนะครับมาดูการฝึกของทหารเขมรกันต่อนะครับฝึกแล้วไปไหนก็ส่งไปชายแดนไงรอบนี้นะครับทหารเขมรเนี่ยเป็นทหารราบฝึกกันอย่างพร้อมเพรียงแล้วก็กำลังลำเลียงกำลังพลที่ฝึกทั้งหมดนั้นไปเสริมทัพที่บริเวณฐานชายแดนครับ
Okay. Okay.
ฝึกใช้อาวุธเดินหน้าซ้ายหันขวาหันตามระเบียบพื้นฐานของทหารนะครับแล้วรอบนี้น่าจะผ่านการฝึกมาใกล้จะจบหลักสูตรแล้วเนาะ
เฮ้ยมันเป๊ะนะหน่วยเนี้ย
เอออันนี้คือฝึกเป๊ะแล้วทั้งการใช้อาวุธประจำกายอย่างปืนที่ทุกคนถืออยู่ด้วยเข้มข้นมากสำหรับการฝึกรอบนี้นะครับเป็นการฝึกของทหารเขมรทหารราบที่หนึ่งแบกอาวุธประจำกาย
เออหน่วยเนี้ยเป๊ะ
กวาดตาดูนี่คือปืนอากาเอามาฝึกตามระเบียบแล้วก็ซ้ายหันขวาหันเดินพร้อมเพรียงกันอันนี้เป๊ะมากโอ้โหอันนี้ดูปุ๊บรู้ทันทีว่าเป็นการฝึกที่จบหลักสูตรแล้วล่ะ
เฮ้ยอันนี้ดูเข้มข้นกว่านะ
เออ อันนี้สมบูรณ์แล้วทุกอย่างมันพร้อมเพรียงกันไปหมดเลยแล้วก็ยืนเนี่ยแค่รอคำสั่งพอสั่งปุ๊บทุกคนปฏิบัติตามโดยพร้อมเพรียงกันทหารเหล่านี้เมื่อฝึกเสร็จปุ๊บนี่ปลายทางเป็นที่
เออ
Okay.
เดียวกันครับคือประจำการที่แนวหน้าบริเวณแนวชายแดนก็เห็นความเข้มข้นของการฝึกนะครับแน่นอนมันก็จะมีส่วนที่เพิ่งจะรับเข้ามาใหม่แล้วก็ฝึกเนี่ยเริ่มต้นฝึกมันก็ยังไม่ค่อยพร้อมแต่ถ้าเกิดฝึกไประยะหนึ่งเป็นหลักสูตรเร่งรัดเข้มข้นปุ๊บมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นี่คือทหารที่รับการฝึกแล้วนะครับส่วนทหารอาสามีทหารอาสาของฝ่ายเขมรด้วยล่าสุดเริ่มเดินหน้าขึ้นไปประจำฐานตามจุดต่างๆตามแนวชายแดนแล้วก็มีครบทุกหน่วยเฮ้ยแล้วรอบนี้เขามีหน่วยพยาบาลไป
ครับ
Medical.
ด้วยนะ
อืม
ตอนแรกอะที่เราดูอะเวลาบาดเจ็บทีนะโอ้โห
รักษากันเอง
เออเหมือนทำกันไม่เป็นแต่รอบนี้มีหน่วยพยาบาลตามติดขึ้นไปด้วย
เพื่อนก็ทิ่มมั่วๆเลยอ่ะ
Medical team.
คล้ายกับว่าเขาได้เตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์โดยเป็นการเรียนรู้จากบทเรียนของรอบที่ผ่านมาครับ
Okay.
ទុនជើងស្រួលអត់ឈឺជើងទេ។
បងអើយនេះវាទៅនេះបានបងបែកជើងនេះចែកបងប្អូនគ្រប់អស់ហើយតែនៅក្រោយជើងក្រោយប្រហែលបី បួននាក់ទៀតបងហើយតែមុនខ្លះបានពាក់គ្រប់គ្នាបងអើយអរគុណបងច្រើនបងហ្នឹងហើយ
ទៅមកមកលុយកើតទេពូនៅលើហ្នឹងប្រហែលជាដើររកច្បាស់មើលមើលឯងនេះមានចយផង
ស្រួលបងអើយពាក់ស្រួលទុនជើងស្រួលអត់ឈឺជើងទេ
ធ្វើអាច
ចាប់ដល់អ្នកថតអត់មានមុខគេលឺសលេង
ហើយបែរមកដល់ពេលអស់ងឺបែរមកខ្លួនឯងមុខហើយហ៎
នេះមុខអ្នកថតនេះ
อ่าเห็นสักทีหน้าคนถ่ายเพราะถ่ายไปก็บ่นไปบอกว่าไม่เห็นหน้าคนถ่ายเลยไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงสุดท้ายก็หันกล้องมาถ่ายหน้าตัวเองนะครับแต่คลิปที่เขาถ่ายเนี่ยคุณผู้ชมเห็นชัดเจนนะว่าเขาเตรียมความพร้อมนะจุดนี้กว่าจะขึ้นไปได้เนี่ยมันต้องเดินเท้าแต่ทุกคนเนี่ยจะแบกเสบียงมาหมดเลยนะแ
อืม ค่ะ
พร้อมเลยไหม
ต่ละคนมีเสบียงไม่เหมือนกันแต่จะมีคนหนึ่งขึ้นมาปุ๊บคุณเห็นกระเป๋าพยาบาลไหม
อืม
คนนี้เป็นหน่วยพยาบาล
อ๋อเอาหมอมาด้วย
กาชาติอะไรบวกแดงกากบาทแดงเนี่ยเหรอ
เอออันนี้เป็นหน่วยปฐมพยาบาลนะครับก็เป็นทหารที่รับการฝึกมาในการดูแลช่วยเหลือในกรณีที่เพื่อนทหารด้วยกันเนี่ยได้รับบาดเจ็บเพราะฉะนั้นรอบนี้ถ้าสมมติมีการปะทะกันเกิดขึ้นไม่ว่าจะระดับไหนเขามีการเตรียมพร้อมมากกว่าเดิมครับ
ทำกันบ้านมาแล้วนะ
เนาะเตรียมมาแล้ว
อืม
เตรียมมาเป็นอย่างดี
ก็รอบที่แล้วต้องเจาะน้ำเกลือกันเอง แล้วไม่รู้ว่ารอดหรือเปล่า
เพื่อนก็ทิ่มมั่วเลยตอนแรกไม่เป็นไรตอนหลังพอทิ่มปุ๊บเอาไปบายบายเลยเพราะฉะนั้นรอบนี้เขาเตรียมการมาเป็นอย่างดีที่นำเสนอทั้งหมดนี้ไม่มีอะไรหลอกลวงเลยนะครับทั้งหมดเนี่ยเป็นความเป็นจริงประทับชายแดนกันหมดเรียบร้อยแล้ว
อืม อืม
Okay. So this is the end of the video, my friends. In this video, we saw how Cambodian army is preparing, how they are training for the next fight. And uh, we know that Thailand army is always prepared. Thai army, Royal Thai army is always well prepared and well educated. Uh, thank you, Amarin T V YouTube channel, for sharing this video with us. Let's give a like. Thank you, my friends, for watching it together with me. Have a nice day. Take care of yourself, and let's see you in the next videos. Bye bye.